คุณฟองตื่นเช้าทุกวัน คุณฟองแปรงฟันพร้อมกับร้องเพลง ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน แปรงเสร็จแล้วฟันขาวสะอาดดี คุณฟองออกจากบ้านทันที ไปแปรงฟันให้เพื่อนๆ ดูซิว่าคุณฟองเตรียมแปรงสีฟันไปกี่อันกันเนี่ย เพื่อนตัวแรกของคุณฟองอยู่บนภูเขา เจ้าหมีตัวดำนอนหลับสบายอยู่ในถ้ำ คุณฟองไปถึงเจ้าหมีแปรงฟันให้ได้ คุณฟองแปรงฟันให้เจ้าหมี พร้อมกับร้องเพลงเบาๆ ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน จนฟันของเจ้าหมีขาวสะอาด เพื่อนของคุณฟองสองตัวคอยอยู่ในน้ำ คุณปลาฟันแหลมอ้าปากรออยู่แล้ว คุณฟองไปถึงจึงแปรงฟันให้ทันที พร้อมกับร้องเพลงไปด้วย ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน จนฟันของคุณปลาขาวสะอาด คุณปลาบอกว่า ขอบใจ ขอบใจ คุณฟองบอกว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พรุ่งนี้จะมาแปรงให้ใหม่อีกนะ เพื่อนของคุณฟองตัวใหญ่อ้าปากใหญ่ๆรออยู่ คุณฮิปโปนั่นเอง คุณฟองไปถึงจึงแปรงฟันให้ทันที พร้อมกับร้องเพลง ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน จนฟันของคุณฮิปโปขาวสะอาด คุณฮิปโปบอกว่า ขอบใจ ขอบใจ คุณฟองบอกว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พรุ่งนี้จะมาแปรงให้อีกนะ เพื่อนของคุณฟองตัวยาวอ้าปากรออยู่ คุณจระเข้นั่นเอง คุณฟองไปถึงจึงแปรงฟันให้ทันที พร้อมกับร้องเพลง ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน จนฟันของคุณจระเข้ขาวสะอาด คุณจระเข้บอกว่า ขอบใจ ขอบใจ คุณฟองบอกว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พรุ่งนี้จะมาแปรงให้อีกนะ เพื่อนตัวต่อไป คุณช้างตัวใหญ่ยืนคอยอยู่ คุณช้างบอกคุณฟองว่า คุณฟองไม่ต้องแปรงฟันให้ช้างหรอก เพราะช้างตัวใหญ่แปรงฟันเองได้แล้ว คุณฟองบอกว่าไม่ต้องแปรงฟัน ฉันถูงาให้ก็ได้ คุณฟองถูงาจนสะอาด คุณช้างบอกว่า ขอบใจ ขอบใจ คุณฟองบอกว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พรุ่งนี้จะมาถูงาให้อีกนะ คุณฟองแปรงฟันให้เพื่อนทั้งวันจนเหนื่อย พอกลับถึงบ้าน คุณฟองอาบน้ำ กินข้าว คุณฟองนั่งเล่นบนเตียง นอนเล่นบนเตียง แล้วก็เผลอหลับไป คุณฟองลืม ลืมอะไรคะเด็กๆ คุณฟองลืม แปรงฟันนั่นเอง